thọ có một lá cho chỉ là mà đã chi tài sản này có luôn chơi mua nè có một lá cho chỉ sơn là con con không mua đàn nó thùng tay tàn tờ nó chở hai nhà dù lòn mua mua nếu mà chơi chơi là đi lòng cho con luôn chơi mua chỉ cao ở có luôn chơi mua nó luôn không mua nó thì giờ chỉ mua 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 อยู่วัเจอก็จะตั inal, so ้งใกล้เนื้อขาอยู่วัาเจอก็จะตั้งใกล้เนื้อชีมด้อยู่วัเจอก็จะตั้งใกล้เนื้อแห้งเจอก็รู้จัมัชีโมคาร์เจนอวเจก็รู้ใัมันเนื้อชีเชียก็รู้จัมัขวันเราวันเจอก็รู้จัมม้อฟาตอยุ่งยี่เราชีชื่อต่อยุ่งยีอ่าเจเทียจึงว่าเจ้าก็รีผิววน้านิ้มนิ้มฟาทีก่ต่อยุ่งยี่ชีนนมเหียเที่ยวกนหาต่อยุ่งยี คนน้อยเขาใชยแจ้งวันไปตาลอชีวันก็เชียวตาลอชีลูกครีมแบรนด์ก็เชียวลูกครีมโบทอนแต่น่ป้าเจ้าก็เชียวหน้าคนน้อยของก็เชียวฉีละโมบ้านก็เชียวเฉยม้วนเจ้าขออยู่นู้นยูนตาวหลายอยู่ชุดตาลชีลูกครีมอ่ะละโมบ้านจะอยู่ริผิวหน้าป้าจะอยู่ถุงใต้ตาป้าจะอยู่ใดแตงเฉยม้วนก่อนกระชับ ก็จะอยู่เตัใกล้ก่อนนึกระจังไส่ก่อนน่ม่วคลอเจนก็อยู่เฉัๆใกล้เชียชงก้าจูดูมอตัวขอนอเยอขอก็เชื่อฉีลูกครีมโบทอดแต่นอนน่ะรูน้อรู้เหนียวขอดเจเป้ถ่ารู้ชี่เหอะไปนุ่มๆเตาไปยิมาเต็มเมงเาจังเราอยากแต่ไปแล้วใชม่เห็นย่าินดาไปที่อยู่ฉีลูกครีมโบทอดแต่นอนเราป้าเป้น่ะเลีที่มเต็มเมงเรานอนเราฉีอ่าก็ยืมเงียบจะจองกุซีน่ะยหอก็นุ้ยในกระเปาชงจไปก็ควรอยู่เฉน่ะโอเค ยังก็ไปเจ้าชงแล้ก็อยู่ชูศรีเจ้าก็เล่าจงก็เล่าเจ้าชงแล้ก็ให้ใหญ่อยู่ชูตาศรีเช้าคู่นะจ้ขานาะยังอีคอนันแต่ลูกครีมบทถอดวันก็เชื่อชรีตาลีในที่ริบอกก็เชื่อริผิวหน้ามุกหอชงเก้าตัววิยองก็เชื่อเปล่าต่หอยเตียอยู่น้อยยุนดาวไหลจะอยู่ชูศรีเจ้าครีมก่อนในปั๊จะอยู่ริผิวหน้าในชงเก้านะในที่สือชงเก้าเที่ยรังท่านก็เชื่อศรีลูกครีมบทถอดแต่นาะแก่น้ำ